欢迎收听 Taipei Connection Podcast。
สวัสดีค่ะ แพรหรือว่าแพรซูนะคะ พบกันเช่นเคยนะคะใน Taipei Connection Podcast Podcast ที่จะมาตอบคำถามเกี่ยวกับเรื่องการเรียนต่อในไต้หวันโดยที่แบ่งเป็น 10 EP ค่ะ โดยที่ Podcast นี้นะก็จะได้รับการสนับสนุนจาก Taipei Connection Agency Agency ที่จะเป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับการเรียนต่อในไต้หวันค่ะ สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่กันใน EP ที่ 5 แล้วนะคะ ก็ครึ่งทางกันแล้วเนาะขอบคุณทุกคนมากนะคะ ที่ยังติดตามฟังกันอยู่เนาะ แล้วก็คำถามแล้วก็หัวข้อในวันนี้นะคะ ก็คืออยู่หอนอกหรือหอในดีนะคะ ก็เป็นคำถามที่ยกมาจาก EP ก่อนเรื่องค่าครองชีพเนาะแล้วก็เราบอกไว้ว่าเรื่องที่พักเนี่ยจะต้องแยกมาเป็นอีก EP หนึ่งเลย เพราะว่าเป็นหัวข้อที่จะต้องมี EP เป็นของตัวเองจริงๆ มันเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็เป็นเรื่องใหญ่มากของในไต้หวันนะคะ ซึ่งคนไทยที่มาอยู่ในไต้หวันเนี่ยก็คือจะมีการช็อกนิดนึงนะ เพราะว่าที่พักในไต้หวันแพงกว่าที่ไทยมากๆๆๆๆๆนะคะ ห้องพักในไทเปเนี่ยเล็กๆเก่าๆเนาะอาจจะมีราคาขายถึง10ล้าน100ล้านอะไรอย่างนี้เลยก็ได้เนาะแล้วก็คนรุ่นใหม่ส่วนใหญ่เนี่ยก็เลยจะเลือกเช่าไปเรื่อยๆ อันนี้ก็คือคนรุ่นใหม่ของในไต้หวันนะคะ เขาก็เลยจะเลือกที่จะเช่าไปเรื่อยๆเนาะหลายคนก็จะต้องเช่าแชร์อพาร์ตเมนต์เพื่อประหยัดรายจ่ายด้วยนะคะ ห้องเช่าบางที่ในไต้หวันหรือว่าในไทเปเนี่ยนอกจากจะเก่าแล้วก็เล็กแล้วเนี่ยบางทีเราอาจจะยังมีการเห็นการตกแต่งหรือว่าปรับปรุงแปลกๆนะคะ อย่างเช่นแบบทำระเบียงเป็นห้องน้ำอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าเอาห้องครัวเก่ามาทำเป็นห้องนอนนะโดยที่ยังเห็นเศษซากอารยธรรมอยู่ว่าตรงเนี้ยมันเคยเป็นครัวมาก่อนคือเป็นเคาน์เตอร์ครัวขึ้นมาเลยนะคะแล้วก็เหมือนแทนที่มันจะวางเตาเอาไว้เนี่ยก็วางเป็นแบบฟูกนอนเนาะตรงนี้ก็คือ มีเพจที่รวบรวมห้องเช่าแปลกๆในไต้หวันเอาไว้ด้วยนะคะเพราะว่าเรื่องห้องเช่าในไต้หวันเนี่ยมันแบบ หลายสิ่งจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ตัวเลือกของนักศึกษาต่างชาติเนาะจริงๆมันจะแบ่งออกเป็นแบบเราจะอยู่หอในของมหาวิทยาลัยหรือว่าอาจจะ อยากจะออกมาหาห้องเช่าเองข้างนอกนะคะซึ่งแต่ละสองตัวเลือกเนี่ยก็จะมีข้อดีข้อเสียที่ต่างกันเนาะ มาพูดถึงหอในของมหาวิทยาลัยก่อนเนาะแน่นอนว่ามันจะต้องถูกกว่าหอนอกอยู่แล้วแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยค่าน้ำค่าไฟก็อาจจะถูกหรืออาจจะฟรีนะคะบางที่ก็อาจจะมีอินเทอร์เน็ตให้ใช้ด้วยเนาะแล้วตรงนี้เนี่ยมหาวิทยาลัยก็จะช่วย support คือถ้ามันไม่ฟรีเนี่ยก็เขาก็อาจจะแบบว่ามีส่วนลดให้หรืออะไรที่จะต้องทำให้เราเนี่ยจ่ายถูกมากๆตรงนี้ก็จะต้องไปดูในเกณฑ์ของแต่ละที่เนาะ แต่ว่าปัญหาของหอในส่วนใหญ่ที่เราเคยเจอเนาะก็คือการที่จะต้องอยู่กับรูมเมทแล้วหลายมหาวิทยาลัยเนี่ยก็คือจับรูมเมทเองไม่ได้เนาะมันก็คือเราจะต้องถูกสุ่มไปอยู่กับใครก็ไม่รู้อย่างมหาวิทยาลัยเก่าของเราเนี่ยถ้าเป็นเด็กป.ตรีนะคะก็จะต้องอยู่ห้องแบบ4คนถ้าอยู่ป.โทก็จะได้ห้อง2คนแล้วก็ป.เอกเท่านั้นนะที่จะได้สิทธิ์ที่จะให้ไปอยู่ห้องเดี่ยวก่อนอะไรเงี้ยซึ่งเป็นค่าเริ่มต้นเนาะจริงๆตอนนั้นน่ะมหาวิทยาลัยของเราถ้าเป็นเด็กป.โทก็จะทำเรื่องขอห้องเดี่ยวได้ด้วยเหมือนกันแต่ว่าก็ต้องลงชื่อแล้วก็รอซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องรอไปจนถึงเมื่อไหร่นะคะตรงนี้เนี่ยก็คือมันก็ แล้วแต่คนเลยว่าจะทนรอได้จนถึงวันที่เราจะได้นั้นไหมก็มันขึ้นอยู่กับโชคจริงๆอะเรื่องแบบนี้อย่างเราก็คือเคยลงชื่อไว้แล้วก็รอไปทั้งเทอมเลยก็ยังไม่ได้สุดท้ายก็คือตัดสินใจที่จะย้ายออกไปอยู่หอนอกแทนนะคะตรงนี้เนี่ย นอกจากเรื่องรูมเมทแล้วเนี่ยมันก็ยังมีเรื่องสภาพห้องเนาะว่า หอที่เราได้เนี่ยเป็นหอเก่าหรือว่าหอใหม่แล้วเจ้าของคนเดิมเขาดูแลรักษาดีไหมเพราะว่าบางทีเนี่ยส่วนใหญ่หอในมหาวิทยาลัยอ่ะพอมันมีคนย้ายออกเขาก็ไม่ได้จะมาทำความสะอาดให้เรา ละเอียดขนาดนั้นนึกออกไหมคะเวลาเราเข้าไปใหม่เราก็ต้องแบบเหมือนเป็นคนที่ทำความสะอาด เองอีกครั้งนึงอะไรอย่างเงี้ยแล้วสภาพบางทีก็แล้วแต่เจ้าของเดิมด้วยว่าเขาทำอะไรเอาไว้บ้างนะหรือว่าเจ้าหน้าที่ที่คอยดูแลหอเนี่ยคอยใส่ใจดูแลเรื่องความสะอาดในส่วนกลางหรืออะไรอย่างนี้ดีหรือเปล่าหรือว่า location ของหอเนาะพอเป็นหอในเนี่ยบางทีก็ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในมหาวิทยาลัยหรือว่าอยู่ใกล้ๆมหาวิทยาลัยนั่นเองนะคะอย่างมหาวิทยาลัยเราเจิ้งต้านะคะหรือว่า NCCU เนี่ยมันก็เป็นมหาวิทยาลัยที่อยู่ติดเขา มันก็ทำให้หอที่เราเคยอยู่เนี่ยอยู่บนเขาแล้วก็การเดินทางอาจจะไม่ค่อยสะดวกเนาะก็คือตอนนั้นเนี่ยต้องเดินปีนเขาขึ้นไปประมาณ10นาทีเนาะแล้วบางคนเนี่ยก็คือจะไม่ชอบเลยหลายคนเลยที่เราเห็นแบบว่า ช่วงที่อยู่ในหอเนี่ยก็คือจะแบบเรียกแท็กซี่ขึ้นกันบ่อยๆนะคะแต่ของเราก็คือใช้เดินเอานะ สำหรับคนที่สนใจหอนอกนะถ้าอยู่หอนอกเนี่ยราคาในไทเปส่วนใหญ่ก็จะอยู่ตั้งแต่ 6,000 ถึง 10,000 เหรียญดอลลาร์ไต้หวันนะคะ ซึ่งส่วนใหญ่ 6,000 ก็อาจจะได้ห้องแบบแชร์อพาร์ตเมนต์ก็คือเรามีห้องนอนแยกเป็นของตัวเองเนาะแต่ว่าจะใช้ส่วนกลางร่วมกัน จริงๆเมื่อกี้ที่บอกว่า 6,000 ถึง 10,000 ก็คือ 6,000 ถึง 10,000 เป็นค่าเริ่มต้นเนาะซึ่งก็คือ 10,000 up ขึ้นไปก็ยังมีให้เห็นเยอะมากนะคะแล้วก็หอนอกเนี่ยแน่นอนว่าเราจะต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟเองด้วยแล้วบางที่เนี่ยก็อาจจะมีการเรียกเก็บค่าแก๊สเพิ่มขึ้นมาเนาะ ถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยเจ้าของห้องก็อาจจะไม่ได้คิดเปอร์เซ็นต์เพิ่มจากค่าน้ำค่าไฟที่เราต้องจ่ายแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะคิดเพิ่มกันนะคะก็เหมือนแบบที่ไทยว่าแบบค่าน้ำ7บาทอะไรเงี้ยแต่ละยูนิตซึ่งมันค่าน้ำที่เขาไปจ่ายให้เราจริงๆเอ้ย มันก็อาจจะไม่ได้ ไม่ได้แพงขนาดนั้นแต่เขาก็คือคิดเพิ่มอีกนิดนึงเก็บกำไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ถ้าโชคดีหน่อยเนี่ยบางที่ก็อาจจะให้ใช้น้ำหรือว่าใช้อินเทอร์เน็ตฟรีเหมือนกันนะสำหรับหอนอกอย่างหอเก่าของเราก็เขาก็ไม่ได้เก็บค่าแก๊สแล้วก็ค่าอินเทอร์เน็ตแล้วก็ค่าน้ำเลยเท่ากับว่าทุกเดือนเนี่ยเราจะจ่ายค่าหอแล้วก็บวกเพิ่มแค่ค่าไฟในเดือนนั้นที่เราใช้เท่านั้นเอง สำหรับคนที่อยากได้ห้องสตูดิโอแยกในไทเปนะคะแล้วก็พร้อมห้องน้ำหรือว่าอันนี้ยังไม่นับว่าจะต้องมีครัวนะแค่มีห้องแบบสตูดิโอเป็นของตัวเองพร้อมห้องน้ำเนี่ย เราว่าอาจจะต้องเตรียมไว้สักประมาณสัก 18,000 ดอลลาร์ไต้หวัน บวกบวกบวกต่อเดือนก็คือเริ่มต้นที่ 18,000 แล้วก็อาจจะแพงกว่านั้นได้เนาะ ก็จริงๆอาจจะอยากหาได้ถูกกว่านั้นนะอาจจะมีคนที่หาได้ถูกกว่านั้นถ้าลองไปดูแถบชานเมืองหรือว่าอยู่นอกไทเปแบบ ลองไปดู นิวไทเปอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะมีห้องที่ถูกกว่าแลกกับการเดินทางที่อาจจะไกลกว่านิดนึงเนาะ แล้วก็เรื่องเช่าที่อยู่เองเนี่ยคนที่มาเรียนไทเปเนี่ย เราว่าจะต้องกำเงินมามากกว่าคนที่ไปอยู่เมืองอื่นหน่อยเพราะว่าอพาร์ตเมนต์ในไทเปก็จะต้องแพงกว่าเมืองอื่นๆอยู่แล้วแต่ถ้าอยู่หัวเมืองใหญ่ๆอย่างเช่นแบบไทจงเกาสงแล้วก็ทำเลใจกลางเมืองเราว่าบางที่นะราคาก็อาจจะใกล้ๆกับอพาร์ตเมนต์ในไทเปเลยเหมือนกันนะคะเพราะว่ามันก็มีความเป็นเมืองที่เจริญแบบมี MRT มีอะไรเหมือนกันแล้วก็จะมีพวกบริษัทใหญ่ๆอะไรเงี้ยไปตั้งอยู่เนาะ แล้วก็ใครที่อยู่เมืองที่ค่อนข้างเป็นเมืองรองหน่อยก็อาจจะมีโอกาสได้เช่าห้องที่ใหญ่กว่าหรือว่าใหม่กว่าแล้วก็ยังถูกกว่าพวกเมืองใหญ่ๆด้วยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเราเองก็ไม่เคยไปอยู่นอกไทเปในเมืองรองสักทีเนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็เลยขอไม่ลงลึกในรายละเอียดมากแล้วกันเพราะตรงนี้เราก็ไม่มีข้อมูลเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็รู้ว่ามันจะต้องถูกกว่าอยู่แล้วแหละ ยิ่งถ้าเป็นห้องแบบเหมือนกันเลยเป็นห้องเกรดเดียวกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ เราว่า ในเมืองไทเปกับเมืองที่เป็นเมืองแบบค่อนข้างห่างไกลหน่อยเมืองที่ ไม่ใช่ไทเปก็จะต้องถูกกว่าอยู่แล้วนะคะ แล้วก็บางคนจะชอบแบบอยากให้มีเฟอร์นิเจอร์ครบเลยหรือว่าบางคนอยากได้ห้องว่างๆมาแต่งเองตรงนี้มันก็แล้วแต่คนเนาะ หรือว่าบางคนอาจจะอยากได้ครัวด้วยบางคนอยากได้ที่เก็บของเยอะๆอันนี้เนี่ย EP นี้เราก็พูดในสิ่งที่ค่อนข้างมีเวลาที่จำกัดเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะยังไม่ได้ลงรายละเอียดครบทั้งหมดในเรื่องของที่พักในไต้หวันนะคะเพราะว่ามันอย่างที่บอกว่ามันมีอะไรให้พูดถึงได้เยอะมากๆเลยอะเพราะฉะนั้นเนี่ย เหมือนเดิมเลยคือถ้าใครยังมีคำถามเพิ่มเติมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเรียนต่ออะไรอย่างนี้ก็ตามก็สามารถสอบถามไปได้ที่ Taipei Connection เลยนะคะ ซึ่งจะต้องบอกว่านอกจากเขามีบริการให้คำปรึกษาเรียนต่อแล้วเนี่ยเขายังช่วยในเรื่องการหาที่พักในไต้หวันให้กับนักเรียนไทยที่มาเรียนต่อในไต้หวันด้วยนะคะ เพราะว่าเขาก็มี partner เนาะก็คือ Taipei Living นะคะ ก็เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านที่พักอาศัยในไต้หวันโดยเฉพาะนะ เพราะฉะนั้นใครที่มาใช้บริการ Taipei Connection เนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่ามาไต้หวันแล้วอยากอยู่หอนอกจะหาที่พักไม่ได้นะ ก็คือจะมีเจ้าหน้าที่คอยช่วยเหลือ โดยให้แบบหาที่พักแล้วก็ส่งไปถึงที่พักในวันแรกเลยนะคะ ก็สำหรับ EP นี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับ EP หน้าเราจะมาพูดเรื่องอะไรกันต่อไป เดี๋ยวคอยติดตามนะคะ ยังเหลืออีก 5 EP ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามกัน แล้วก็อยากให้ติดตามกันต่อไปจนถึงจบ 10 EP เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ